าลูกหลานทั้งหลายละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับบันดาท่านทั้งหลายวาละหนึ่งก็คุมมาในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตเป็นอันวาดใะวันก่อนมาจบลงในฐานะที่โมโหสถบัณฑิต วางแผนซ้อนกลท่านเกวัตในเรื่องของธรรมยุทธ์สำหรับวันนี้ก็จะขอต่อไปเลยหวังว่าท่านหลายยังคงจำเรื่องได้เป็นอันว่าพราะเจ้าจนีีพมทัน์และพระราชาทั้งร้อยเอ็ดนครร้อยเอ็ดองนะได้ทอดวันเนธิิงเกวัดน้อมกายลงกราบแทบเท้ามโหสถ ก็ทรงแน่ประไทยว่าเกวัดไว้โมโหสดจริงเป็นการแพ้ทรงกลัวว่าโมโหสดจะไม่ไว้ชีวิตหมายความหมายความว่าเมื่อแพ้แล้วนี่โมโหสดอาจจะฆ่าพระองค์เสียกันได้ต่างองค์ต่างก็ขึ้นมาเทียมหนีไปเมืองปัญจารนครเปิดเลยเห็นไหมเอาแันแค่นั้น,นห็นท่าสู้กันไม่ได้คนหนี สำหรับกองทัพที่มาด้วยเห็นพระราชาหนีก็วิ่งกระจายกระจายกันไปสมัยก่อนในกำลังใจมันอยู่ที่พลําถึงแม้ว่าเวลานี้ก็ไม่กันประเทศไทยเราเจนว่าในสมัยที่พระนเรศวรนมหาราชทรงกู้ชาติก็ใช้กำลังเข้างในทัพใหญ่คือพระนเรศวุนมหาราชกับท่านเอกาทศรสสององค์ด้วยกัน เป็นผู้มีกำลังใจเข้มแข็งนำกองทัพข้อตีด้วยงค์เองคนไทยทุกคนจึงไม่กลัวตายและก็มาสมัยที่พระเจ้าตากสินมหาราชทรงโค่ชายก็เช่นเดียวกันก็มีพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกสมเด็จกรมพระจบวงบวร ทั้งสามพระองค์นี้เป็นผู้นำไทยคนไทยแล้วนี่รุ่นหลานที่รักถ้าหัวหน้าไม่ขี้ขลาดแสดงความเก่กล้าแสดงความสามารถให้ปรากฏเป็นว่าหัวหน้าบอกเอาเป็นไงก็เป็นกันมาไปกันตายเป็นตายคำว่าตายเป็นเรื่องเล็กมันมีความสำคัญว่าเราเกิดมาเราก็ต้องตาย ถ้าเราจะตายก็ต้องตายแบบนักสู้ไม่ใช่เป็นยอมงกอกกับเขาเพียงเท่านี้และลูกหลานที่รักคนไทยทั้งชาติที่มีความหวังดีต่อชาติคือคนที่ไม่ได้ขายชาติและไม่มุ่งทำลายชาติเขาจะพร้อมเพรียงกันทันทีตัวอย่างสมัยที่เรารบอินโดจีนสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นกำลังอาวุธของเราก็สู้เขาไม่ได้เป็นอันว่าอาวุธทุกอย่างเราสู้เขาไม่ได้หมดและแม้แต่แผนที่การเดินทัพของเราก็ไม่พร้อมแต่ถ้าว่าสมัยนั้นคนดีของเรามีอยู่คือท่านจอมพลแปลกและจอมพลหลวงพิบูลสงครามแล้วก็มีพันเอก พิเศษก็หมายความตั้งมันไม่เฉยๆลงวิจิตวาทก,การแล้วก็มีหลายท่านช่วยกันให้กำลังใจกับประชาชนคนไทยทั้งชาติตอนนั้นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนแก่พร้อมรบด้วยกันหมดทั้งแนวหน้าและแนวหลังพร้อมกันที่จะเพืนทำฉะนั้นกำลังข้าศึกที่ีอววุธดีกว่าแล้วก็มีแผนที่การเดินทัพดีกว่า เขาเป็นเมืองมากในการรบเราจึงได้รบชนะเรามีจะรบไม่มีไม่มีถอยนี่กาลังใจมันอยู่ที่หัวหน้าแต่ว่าการที่กุงทัง,งประเทศไทยเราต้องเสียแก่ค่าสิทตั้งสองสองครังค้งคือสมัยโงศิริยานนท์ก็เป็นเพราะคนไทยขายชาติไอคนภายในที่ถือว่าเป็นคนมีปัญญาเป็นคนดี จะเอาอย่างนั่นจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างโน้นถ้าทํามาอย่างนี้ก็ไม่ดีถ้าเป็นอย่างนั่นก็ทําอย่างนั้นก็ไม่ดีต่อเป็นอย่างโน้นแต่ว่าไอ้ถึงเวลาตัวเองทํารสชาติบ้านเมืองคิดขายหมดไอ้คนคิดคดตรยศแบบนี้ที่มันยังอยู่ในประเทศมารายคงประเทศของประเทศไทยจะหาความสุขไม่ได้ ฉะนั้นมาสมัยหนึ่งเขาด้จัดการประหารกันวิธีประหารเนี่ยเขาไม่ได้ระหารในที่ลับๆยังไปยิงกันในบางขวางในหลวงพอ่อหลวงปู่ให้ยิงสักสิบล้านคนไม่มีใครเขีดจะไม่ก่อนก่อนนี้เขาจะยิงเขาตะเวนบกเจ็ดวันตะเวนน้ำเจ็ดวันเประกกล้องให้ประชาชนทราบแล้วคนไปดูกัน ในการตัดคอตัดกลางตัวชนชนให้คนเห็นเมื่อเกิดความบาดเสียวอย่างสมัยจอมพลสฤษดิ์ท่านก็ยิงคนไม่กี่คนแต่ใครทําความผิดที่ไหนยิงที่นั่นความบาดเสียไม่เกิดขึ้นเขาเข็ดข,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 ขยาดแต่มารุ่นหลังนี่ไปฆ่ากันในบางขวางนี่หลวงปู่บอกให้ฆ่าสิข้าศิบปล้านคนไอ้เรื่องร้ายต่างๆมันไม่ลดตัว ถ้าหากว่าจะยิงกันจริงๆแล้วก็ทําผิดที่ไหนยิงที่นั่นนั่นแหละมันถึงจะเหมาะนี่การเป็นพระมันายุให้เขายิงนี่หมายก็ถ้าเขาจะยิงกันนะนี่หาว่าเป็นพระอายุให้ยิงนั่นไม่ใช่เรื่องเขาจะต้องฆ่ากันจริงๆแล้วเราจะได้ฆ่าคนไทยน้อยไม่อย่างนั้นคนไทยของเรา,าจะตายไปมากแล้วลูกหลานก็ยังดูเวลานี้มีใครบ้าง ที่ทัานการปกครองไอเ้เรื่องวิธีการปกครองหนังสือที่เขียนนั้นไม่สําคัญรัฐธรรมนูญจะเขียนยังไงนโยบายรัฐบาลจะเขียนอย่างไางไกฎหมายจะเขียนอย่างไงไม่สําคัญมันสําคัญที่คนถ้าคนดีสักอย่างเดียวทุกอย่างมันก็ดีหมดรัฐธรรมนูญเขียนดีกฎหมายเขียนดี นโยบายรัฐบาลเขียนดีแต่ว่าคนประพติปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญไม่ปฏิบัติตามนโยบายไม่จะปฏิบัติตามกฎหมายบอกคนอื่นจงยาโกงนะฉันโกงในแต่พวกเดียวนี่ที่อย่างนี้ที่จะไปะให้เขียนยังไงยังงมก็ดีไม่ได้มันอยู่ที่มีความสําคัญแบกผู้บริหารประเทศแดยพรับราชการเป็นคนเสียสละหรือว่าเป็นคนมักได้ เราก็มาคุยกันต่อไปว่าทหารของโมโหสดต่างก็ส่งเสียงโห่ร้องว่าชาวบรญจารนครหน,นีไปแล้วดีใจชายโยกันให,หญ่โมโหสดเห็นานั้นก็สั่งให้กลับเข้าสู่พระนครโดยไม่ได้ให้ทหารติดตามกองทัพข้าวเจ้าจุนนีไปอันนี้เป็นอุบายซ้อนกลของมโมโหสด ฟังให้ดีนะลูกหลานนะฟังเรื่องของโมโหสถแล้วก็จำจำเอาไว้คิดจะได้มีปัญญาอยา่างโมโหสดจะบอกว่านั่นมันเรื่องล้าสมัยนานมาแล้วเราก็มาดัดแปลงแก้ไขได้สมัยก่อนเราใช่ล้อเราใช่เลื่อนเราใช้เกวียนเวลานี้เขาใช่รถเราก็มาใช่รถได้ ไอ้ความคิดความอ่านมันไม่ต่างกันมันอยู่ที่ปัญญาสมัยหนึ่งใช้รถมาสมัยนี้ใช่ลอ้อถ้าเราเรียนอภธธธิโทษมาสมัยก่อนใช้เกวียนเวลานี้ใช้รถเมื่อมันถึงเวลาสมัยใช้รถเราก็ใช้รถเอาปัญญาในการใช้เกวียนมาใช้ได้แล้วก็เรียนงทอธิบายจะยุ่ง เป็นนั้นว่ากองทัพพระเจ้าเจุลนีหนีไปได้ประมาณสามโยอดโยต์เนอสี่ร้อยเซนทันเกวัดควบม้าไปทันกองทัพเช็ดเลือดที่หน้าผากที่มอสโหสดจับกระแทกลงพื้นจนหมดแล้วที่นี่กล่าทุนว่าท่านทั้งหลายเราไมา่ไมด้ไหวมโหสดเราถูกมหสดเอาแก้วมันมีลงเรา ทำทีว่าเหมือนจะให้เราแต่ก็ทําให้นเจ้ามณีตกลงฉะนั้นเราจะได้มมก้มลงไปเก็บแกมณีแต่แกมณีกนน็ได้หายไปเสียแล้วเราจึงก้มหาเฉยๆอยู่เราไม่ได้ไหวหมอสดท่า,า,าทนหลายอย,ย่าเชื่อคนอื่นจงเชื่อข้าพเจ้าขอให้พวกเราราวรมตัวกลับไปที่ ที่คราวนี้ไปมันให้พังไปเลยข้ามมนให้หมดแม้แต่มโหสดก็จะเอาไว้นี่ใช่โมโหแล้วมันดาทหารข้าพเจ้าจุน,นันทีเชื่อถ้อยคำของท่านเกวัตจึงได้เปลี่ยนเสียงเปลีย่ยนใส่เสียงชัยโยโหรอรวมกันนะเพื่อจะกลับเข้าที่ตั้งค่ายตามเดิมแต่เมื่อได้รับสั่งจากพระเจ้าจุน,นันทีให้กลับที่ไปที่ตั้งค่าย กองทัพก็เคลื่อนกระบวนกลับไปหมายจะจิงเมืองมิถิลาหมานครในได้จะตีให้แตกให้ได้เมื่อถึงที่ตั้งค่ายทหารเรีงรยงรายรอบเมืองมิถิลาหมานครแล้วตามแบบเดิมพระเจ้าจุลนีได้สัง่งทัตตธถามเกวัตว่าอาจารย์เราจะทํายังไงต่อไปจึงจะเข้าไปในเมืองได้ ไอ้เมืองเรานี่มันมีอาจารย์หอยห่วยแบบนี้มันรึเปล่าเลเวลาคนอื่นเขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็ติโนนตินี่ตินี่ตินั่นโอโตโอวิเศษแต่ว่าเวลาที่ตัวทําเองบ้านเมืองย่อยับไอ้คนประเภทนี้มันมีในเมืองไทยมันรึเปล่าโรงหลานที่รักถ้ามีแล้วก็จำไว้นะถ้าคนที่มีเลลาอย่างนั้นเกิดขึ้นจงอย่าคบ ล,ลูกหลานที่รักจงอย่าทําตนเช่นั้นต่อไปลูกหลานทุกคนที่ฟังอยู่เวลาน,นี้จะเป็นผู้บริหารประเทศแล้วก็ข้าราชการเร็เวๆที่โกงที่กินขอาเห็นชาวบ้านลูกหลานเห็นว่าเขาเร็วจงอย่าเอาความเร็วมาเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติตามเขาไม่เช่นั้นลูกหลานทุกคนจยกลายเป็นคนเรวไปด้วย เปน็นอนวนเล่าเรื่องต่อไปท่านเกวัตบรหิกราบุนว่าขอเดชะมีวิธีหนึ่งคือให้ทหารยึดประตูวตวไว้ทุกด้านไม่คนในเมืองออกมาข้างนอกนี่ถ้าทำอย่างนี้ในหลายวันเข้าคนข้างนอกก็จะลำบากหมดแล้วก็คนข้างนอกก็หมดกำลังใจ เราเข้าวมว้ได้เอาไปได้ช่วยไ,ได้คราวนี้เราจะเข้าโจมตีได้โดยง,ง่ายขั้นที่ใหม่พระราชาทรงเห็นชอบในความคิดเกวัตบริสิตธิ์แตความจริงเขาก็คิดเก่งแต่ว่ามันเก่งเท่าไห่ไม่เท่าหมอสดจึงสั่งให้ทาหารเข้าคุมประตูทุกด้านห้ามคนในออกห้ามคนนอกเขา้าใช่ไหม เขาสดทราบความคิดนั้นจากราชบุรจารรบุรุษเป็นแนวที่ห้าที่เขาเป็นเป็นมหาดเล็กใกลๆพระองค์เขาทำดีนะไอ้คนเลวนี่เขาทำดีจะไปอยู่ที่ไหนดูว่าเขาจะทำเป็นคนของบุคคลนั้นทำเพื่อชาติศาสนาหากษัตริย์แม้แต่ในวัดในวาเวลานี้ก็มีในวัดหลวงปู่เองยังมีเลย เขามาอยู่กันบ่อยๆทำท่าทางดีมันทีก็มีความเคารพนอบนอมแต่เผลอไม่ได้พระเจ้าหายหมดฉะนั้นที่วัดหลวงปู่จะไม่ยอมเผลอแต่ก็สักวันหนึ่งเราอาจจะพลาดท่าเขาก็ได้แต่ก็คิดว่าท่าสมบัติส่วนกลางคนทุกคนจะรักษาโดยชีวิตเหมือนกับรักษาประเทศ ถ้าสมบัติส่วนกลางต่างคนต่างถือว่าไม่ใช่ของเราเมินเฉยไม่ชาหรอกใจมันก็จะยาวไปถึงว่าประเทศชาติไม่ใช่ของเราเนี่ยในที่สุดเราก็จะเป็นทีดฆ่าเขงหมดฉะนั้นขอรรดาลูกหลานทุกคนจงคิดว่าสมบัติส่วนกลางนั้นเป็นสมบัติของเราของที่ว่าเป็นของท่านราชการก็คือเป็นของภาษีก่อนที่เงินที่เราเสียไปเป็นของพ่อของแม่ของเรา เป็นของที่พวกเราทําขึ้นที่นั้นทุกสิ่งจะเป็นวัตถุกด็ดีแม้จะเป็นแนดินก็ดีทุกตาตรานิ้วที่เรานั่งนอนอยืนเดินกันอยู่นี่อย่าลืมว่าเราเดินอยู่เป็นร่างกายและชีวิตและเลือดเนื้อืองปู่ย่าตายายของเราต้นแบบปู่ที่ตัหามันได้ด้วยชีวิตร่างกายเราต้องต้อง,องทอถมพื้นแผ่นดินที่เราเราเราเดินอยู่นี่มันสูงขึ้นมาเท่าไหร่ เพราะว่าท่านอาชีวิตร,ร่างกายท่านแรกสมบัติให้เราไว้ฉะนั้นฉะนั้นผืนแผ่นดินของไทยทุกเหตทุกตาตารางนี้จึนถือว่าเป็นร่างกายของปู่ย่าตายายของเราเราจงอย่ายอมให้ข้าวสิกล่วงล้ำเขา้ามานแ,แม้แต่หนึ่งตาตารางสงิถ้าล่วงล้ำเข้ามาอะไรนั่นเราจะต้องยอมตายกัน้งชาติที่ว่าตามแบบฉบับที่เขาว่ากันมานะ แต่หลวงปูเป็นพระไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นขอยเราสามมาคีกันไว้ถ้าเราสามมาคีกลมเกลียวกันไว้ข้าสิทธิทำอันตรายไม่ได้ต้องคุยกันต่อไปพรัจานันจาระบุรษของน้ำบาบของมโหสดที่มีไว้กับพระเจ้าอิปุจุนนีสมมันทัต จึงได้คิดอุบายที่จะขับไลก่กองทัพปัญจาลนครให้แตกไปโดยไว้เห็นไหมนี่เขาไม่รอแต่คำรับสั่งเฉยเขามีปัญญาแต่ขืนปล่อยให้ล้อมอยู่ทุกด้านนายเข้าก็จะเดือดร้อนอ้อสดจริงแจ้งอุบายจก็บรามคนหนึ่งซึ่งพอยะเพื่อเ,อเอฉียว้ยใจได้ทั้งที่เป็นคนฉลาด ทีอว่าอนุเกวัตเกวัตเหมือนกันนะแต่อนุเนี่ยประวันน้อยเกวัตเล็กเมื่ออยู่สองต่อสองกับอนุเกวัตท่านมโหสถที่ในพุดว่าท่านอาจารย์เพื่อเห็นแก่พระนครของชนะแล้วก็แล้วก็ประชากรอประเทศซึ่งกําลังจะถูกกองทัพปัญจาลนครล้อมประตูไว้ทุกด้านทาให้เวที่เลี้ยวร้อนกับชาวเมือง เพื่อตวจเรื่องความเดอดรอ้อนนี้ข้าพเจา้าค่จะขอร้อทงท่านอาจารย์ช่วยทําการสักอย่างหนึง่งหวังว่าทาาา่านใจคงไม่ขัดขอ้องท่านุูกเกวะจินิถามว่าท่านมันฑิตท่านจะให้ข้าพเจ้าทําอะไรจะทําอะไรโปรดบอกจะทําทุกอย่างถ้าเพื่อชาติศาสนาและมหากษัตริย์และปวงชนชาวประเทศของเรา ทว่าเจ้าพร้อมที่จะทําทตามด้วยความยินดีมัน่าชื่นใจทั้าหมดยังกล่าวว่าขอบคุณท่านอาจารย์มากแล้วก็โมบายที่จะดําเนินการในขั้นเป็นขั้นขั้นไปแกลุกเกวัตวตลอด <c oughs> นี่เป็นความเป็นความลับท่านลุกเกวัดรับธรรมบายของโมโหสถและโมโหสถจึงพูดว่าท่านอาจารย์ท่านจะทนเจ็บเอาหน่อยได้ไหม ถ้าจะมีการรุนแรงอะไรกันไปบ้างแล้วก็ขออภัยนะท่านนี้เราทํากันเพื่อชาติไป็นัว่าท่านเกวัตตกล้มั่นจะเจ็บแล้วก็ขั้นตายยังทําได้ถ้าตายเพื่อชาติทําได้ตายเพื่อคนสี่สิบสี่สล้านคนตายเพื่อชาติตายเพื่อกษัตริย์ตายเพื่อศาสนา ถ้าจะตายเป็นเพียงคนเดียวเท่ไอยคนสี่สิบสี่ท่านคนมีความสุขพร้อมจะตายนี่มันต้องอย่างนี้เป็นอนุมันต้องอย่างนี้ท่านทนายตอบว่าท่านมณดิชีวิตข้าวเจ้าก็ยินดีจะสละได้ไหมจะว่าจะเจ็บนิดเดียวแม้จะตายยังสละแต่ขอปากคนในครอบครัวข้าพเจ้าอย่าให้ลำบากเื็นร้อยก็แล้วกัน โมโหสุดกระรับอุปการะครอบครัวของ่านอนุเกวัตทุกอย่างเพราะไม่เป็นลายอาจารย์ถ้าท่านอาจารย์จะต้องเป็นอะไรไปก็คนในครอบครัวของท่านกระผมรับจะอุปการะทุกอย่างให้มีความสุขเรื่องกินเรื่องนอนไม่เดือดร้อนแต่ถ้าตังที่จะใช้ให้เปล่าก็ไม่รู้ เมื่อรับกันแน่นหนาคนยมโหสถพูดอะไรไทรเขาก็เชื่อเขาซับสินนี้มากเนื่องไปนั้นว่ามโหสถรับโอกาสเข้าครัวกนุเกวัดยี่ยงอนุเกวัดที่เริ่มเลื่อนพางที่ท่านนุเกวัดขอแล้วก็เริ่มอุบายตามแผนวันหนึ่งขณะที่กองทหารรักษาการของกรมวิทลาเฟลอน่ย ท่านุเกวั้ก็ปรีเห้ไปบนกับแพงเมืองแล้วก็หันหน้าไปทางกองทัพของบัญจานาคนครตะโกนว่าท่านางหลายจงมารับของกินมีขนมปลาเนื้อโอ้เยอะแยะ,ยะท่านี้มีเยอะจงกินให้อิม่มหนำสัมราญเถิดไม่ชาก็อยติที่ลานคนครได้แล้ว เมื่อตีได้แล้วจงจับไวิพระเจวิเทหราชและมโหสถมันในปัญจาณนครนี้จับและวจงฟัดสับฟันเป็นท่อนๆให้ตายแบบประมาณที่สุดพูดแล้วก็โยนขนมบ้างปลาบ้างเนื้อบ้างไปให้ทหารบัญจาณนครโดยรอบทุกด้านทหารไฟร์สแต่ายรัทหารนั้สาการ่ายมิตทานคร ที่ไม่รู้มายผู้มายนี่คือความลับพอได้ยินอนุกเกวัตพูดอย่างนั้นต่างก็โกรธขึ้นไปจับอนุกเกวัตก็หนีหนีไปทางที่ทหารที่รู้มายเป็นสองสามคนรู้กันไม่กี่คนนะ่ะเป็นความลับจริงๆทหารยิงจับตัวอนุกเกวัตทุบตีด้วยซี่ไม้ไผ่แทนที่จะค้อนตีเนี่ยเอาไม้ไผ่ตีเพราะรู้กัน ให้กองทัพพระเจ้าเจรนเห็นรอยที่ตีปรากฏหลังอนุเกวัตเล็กน้อยตีเป็นมิธีแต่ว่าตีให้มันเป็นปรอยแค่เล็กๆกล้วก็ดึงเสื้ให้ขาดเป็นริ้วเป็นรอยแล้วก็วจับอนุเกวัตใส่เสหลกเอาเชือกผูกโรย่นลงไปข้างนอกไม่นี่ถ้าทำจริงๆมันก็จับเวียงไว้มันตายหงเลยแต่ว่านี่เป็นใหม่ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นอ,อบายตื้นตื้นบางทีข้าศคคึกงงก็นึกไปถึงไม่กันใช่ไหมถ้้เชื่อผูกรอยย่อนลงไปข้างน,นอกกำแพงเมืองพร้อมกับคู่คามว่าไอ้คนทําลายชาติใช่ไหมเพราะว่าไอ้เท่าไอ้เท่าเจ้าเลยไอ้คนทําลายชาติทําลายประมัตกษัตร์ผู้มีคนชุบเลี้ยงเมืองมา,มาไป พุทมึงไปปลนเปลข้าศิกวายข้าศิกมาจมตีบ้านเกิดเมืองนอนของมึงมึงจงไปอยู่กับกองทัพของข้าศิกพระเจ้าจุนีทูลทัศน์นมึงจะมาอยู่ที่นี่นี่ความจริงที่เรื่องจริงๆแล้วมันต้องตีทิ้งเลยแต่นเรื่องมันไม่จริงถ้าคำว่าไม่จริงหมายความมันเป็นเรื่องอุบาย เมื่อนุเกวัตทูเสสลกจะลงไปแล้วทหารของพระเจ้าจุลนีต่างก็พากันสงสารเข้าใจว่าอนุเกวัตถูทหารทรมานจริงๆจึงช่วยกันนำอาาจกเสอกจากเสลกนำไปถวายพระเจ้าจุลนีกราบทูลเรื่องราวให้สอนทราพระเจ้าจุลนีจึงได้ถามว่าท่านชื่อไร มีความผิดสถานใดจึงถูกโยนมาวางที่นี่ถ้านุเกวัตก็กล่าวคนว่าข้าพระพุทธเจ้าชื่อนุเกวัตแม่นเกเหมือนกันของเขาก็มีเกวัตอยู่แล้วข้าพระพุทธเจ้าเคยดำรงตำแหน่งเป็นมหมาหมัดในราชสำนักพระเจ้าวิเทหราชต่อมามาโหสถคิดตกำเริบเสบสาร หวังจะครองตำแหน่งของข้าพระพุทธเจ้าจึงได้ทูลยุยงให้พระเจ,จ้าวิทยาราชหาว่าข้าพระพุทธเจ้าคิดทรยศต่อผ่นดินในที่สุดข,ข้าพระพุทธเจ้าก็ถูกถอดยศเป็นคนหาี่่พึ่งไม่ได้ไม่เห็นมีโอกาสที่ดีที่กองทัพขององค์ม,มาล้อมและนมาชินนี้ก็ดีใจ จงได้นำของมีของกินนะมีกขนม,มนมเนยปลาเนื้อเป็นต้นไว้แจใจแก่คองทัพของพระองค์เพื่อจะได้มีกำลังเข้าโจมตีกรุงธิลามหาคนคร <c oughs> จับมโหสดคนร้ายตัดทิศแต่ข้าพระพุทธเจ้าก็ทูลทหารกรุงธิลานครจับได้เขาทรมานข้าพระพุทธเจ้าต่างๆนานา ซึ่งทหารในกองทัพของพระองค์ก็ได้เห็นโดยตลอดข้าพระพุทธเจ้าหมดที่พึ่งจึงจะมาขออาศัยบารมีของพระองค์ปกครางปกครองเลี้ยงดูข้าพระพุทธเจ้าไว้สักคนเถิดพระเจ้าค้าข้าพระพุทธเจ้าจะอาสาเป็นผูนํำทหารเข้าพระองค์เข้ายึดพระนครนี้ให้ได้ในเวลาเพียงเล็กน้อย เจ้าข้าไม่ได้จับเพราะว่าข้าไม่เจ้รู้ทางออกทางเข้าดีไปเจ้าข้าไม่ตัวนี้เวลานี้ในพระรจ้าถังพระมาราชาก็ดีในสนักนายุตันตรีก็ดีแล่ในหน่วยราชการก็ดีมีคนฆ่าศึกอย่างโนเกวัตอยู่ในบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แร้อว่ามีคนของข่าศึกอย่างคนกะโมโหสศที่อยู่กับพระเจ้าจุลันนีแล้วไม่เราไม่ทราบ <c oughs> ลูกหลานที่รับฟังแล้วก็จำนะว่าอุบายของข้าศิกมันลึกลับซับซ้อนมากอย่าเชื่อใครง่ายอาศัยเหตุผลเป็นปสำคัญพระเจ,าจนาน้าจรีทรงเชื่อสนิทในคำกราบทูลของนกกีวัตที่ความจริงไัมก็ไม่น่าจะเชื่อง่ายนะเมื่อกว่ากับคำกราบทูลข,ของด้าหาองพรก็องค์ที่ไ้เห็นด้วยอ๋อว่าเขาเห็นมาเนี่ยมันยืนยันกัน ที่ให้การมาโดนตลอดจึงว่าทั่งในนำตัวกนุเกวัดขมาเฝ้าทหารยืนยันว่าจริงไปแล้วค่ะฝ่ายพระเจ้าจุลนีก็ได ok ้ต <c oughs: S 1> ั้งอนุเกวัดให้ควบคุมกองทัพและพาณิชของพระองค์แน่เข้ามาสิมาเหมาะแล้วอนุเกวัดจยูไดนเรียกประชุงกองทัพแล้วก็ยืนขึ้นพูดย่าสง่าว่าท่านทหารทั้งหลาย ขอให้พวกท่านจงปฏิบัติตามคําสั่งของข้าพเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้าได้รับพระบรมราชโองการให้นำทหารกุนบัญจารนครเข้าโจมตีกรุงมิถิลามหานครขอพวกท่านจงเตรียมพร้อมในบัดนี้โอ้โหเอานแน่ดีนะน่าก็ยังพังใช่ไหมน่าูกแกว่าก็สอดใส่ดูทหารมิถิลามหานครดูพวกของตนเลย มองไปมองมาว่าไอ้พวกเราที่มันอยู่ในหมู่นี่มันมีหรือเปล่าเรียกขวาในซ้ายซ้ายในขวาไม่กล่าวว่าถ้าหากรุงมิจิราณนคะารสกรที่ตั้งกองรักษาการอยู่บนหรอรกบอ๋อเขาด,ดูหาข้างบนเนะี่ยไม่ได้ดูพู้ด,ดีดูข้างบนเมื่อเห็นทุกคนเตรียมการดีแล้วเจ้าสั่งให้กองทัพบ,บุกไปทางด้านที่มีค่น้ําใหญ่เห้หลงกลสิ ทหารกอนหน้าก็ก็โจรลงไปในคูเสร็จถูกจระเข้ตัวใหญ่ที่เลี้ยงไว้ในคูจำนวนมากกัดกินบาดเจ็บล้มตายไป่น้อยเอาละตีใครฆ่าใครกันล่ะนี่แค่คนลำบายนิดเดียวเท่านี้นะเวลานี้เราก็โดนหลวงปู่จะพูดไปก็ลำบากเองกอนหน้านสาการได้อยู่ในหอรบก็ระดมยิงเลนนูไปขาดสาย กองหน้าล้มตายไปเกือบหมดสุ่นกองหลังไม่กล้าลงไปต่างก็ทยอยกันถอยกลับเพราะกลัวจระเเคโดยวิธีนี้เกวะจะชนะได้แบบไหนบรรดาลูกรับลูกหลานที่ดักทั้งหลายละบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาหมดแล้วก,ก็ต้องขอลากรอนขอความสุดสวรริี่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแตลูกหลานที่รักทุกคนละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทโดยทนน่าสวัสดี